ครับ ตัว อี เอ นะครับที่ เราเคยใช้กันอยู่แล้วนะครับ ตัว RSI นะครับ ก็หลายท่านก็ น่าจะเคยใช้กันนะครับ เพราะว่าตัว อินดี้ที่เราใช้ก็จะเป็นตัว พื้นฐานอยู่แล้ว ซึ่ง พวก RSI ซึ่งเป็น อินดี้ที่สายโมเมนตัมนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็น อี เอ นะครับ ก็คอนเซปต์ก็ เหมือนที่เรารู้กันนะครับ ถ้า RSI นะครับอยู่ สูงกว่าเส้น เจ็ดสิบ นะครับ เราก็ ให้ sell นะครับ มองว่า overbought นะครับ แล้วก็ RSI ซึ่ง อยู่ต่ำกว่าเส้น สามสิบ นะครับ เราต้อง buy ขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยว เวอร์ชันของตัวนี้จะมี Tactics นะครับ เข้ามา ให้เราดูนะครับว่า การปิดไม้แล้วก็ ในกรณีที่ มีการผิดทางในในไม้แรกนะครับ เราจะ มีการ Tactics ในการปิดยังไงนะครับ ก็คอนเซปต์ของตัว RSI ตัวนี้นะครับ ก็จะ เหมือนเหมือนที่บอกไปนะครับ เราสามารถที่จะ input ค่าได้นะครับ เราจะใช้ ตั้งเป็น period สิบสี่ วัน หรือว่าเราจะ ตั้งเป็น RSI เจ็ดสิบ หรือว่า แปดสิบ ยี่สิบ หรือว่า เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะ input ค่าตามที่เราต้องการได้เลย นะครับ ก็คอนเซปต์ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้า ราคานะครับอยู่ตรงเส้น เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้ เฮ้ยเราก็มองว่าเฮ้ยมันสูงแล้วนะครับ เราก็ให้ sell ลงมานะครับ การทำงานของ อี เอ ก็จะมีการเปิดไม้นะครับ สามารถที่จะ เปิดไม้แก้นะครับ เราสามารถตั้งได้ว่าเฮ้ยเราต้องการเปิดไม้แก้กี่ไม้นะครับ โดยใช้ตัว multiple lot เข้ามานะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ หน้าตาของการทำงานของ อี เอ ตัวนี้นะครับ ส่วนการ input ค่านะครับ ก็ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตัวนี้ หลักๆที่ สำคัญนะครับ ก็จะมี เรื่องของการ ปิดกำไรนะครับ เราก็สามารถที่จะ ตั้งนะครับระยะนะครับเป็น point อ่ายกตัวอย่างตัวนี้ก็จะเป็น สองร้อย point แล้วก็ ปิดรวบทั้งหมด แล้วก็ มีการ ตั้ง เอส แอล นะครับ ทุกไม้นะครับ เหมือนที่บอกไปตัวนี้ นะครับ ก็จะมีตัว magic number นะครับในกรณีที่เรารันหลายคู่นะครับ ก็สามารถที่จะ ปรับตั้ง ค่าได้เองนะครับ ตามคู่เงินที่เรา ต้องการจะเทรดนะครับ โอเค ตอนนี้เวอร์ชั่นของ อี เอ ทั้งหมดของเรานะครับ ตอนนี้ ก็ ตัว อาร์ เอส ไอ นะครับ ก่อนหน้านี้จะมีเคยทำรีวิวมาแล้วตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันตัวนี้นะครับ ก็ ลำดับที่ สิบห้า นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวล่าสุดนะครับ ตอนนี้ อี เอ ทั้งหมดนะครับ มี สี่สิบ ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวล่าสุดตัวนี้ เป็นตัวที่ สี่สิบ นะครับ เวอร์ชันหนึ่ง เงื่อนไขเหมือนที่บอกไปนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ เดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ กดเข้ามาตรงนี้ สำหรับ อี เอ ตัวนี้ก็จะมีคู่มือนะครับแล้วก็จะมี preset ให้นะครับ รันคู่ทอง แล้วก็ จะมีตัว อี เอ นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันของ backtest แล้วก็สามารถที่จะรันในบัญชี demo ได้นะครับ ไม่มีหมดอายุนะครับตัวนี้ โอเค เดี๋ยวมาดู การทำงานของ อี เอ ตัวนี้นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวจะมาลอง backtest ให้ดูนะครับ คอนเซปต์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ตัวนี้เราเซตอยู่ที่ time frame เอช หนึ่ง ถ้าเราต้องการให้มีสัญญาณที่ เยอะกว่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับตั้งไว้เป็น เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม สิบห้า ได้เลยนะครับ ถ้าราคาขึ้นมาเส้นบนนะครับ เราก็ sell นะครับ ราคามองว่าเฮ้ยราคามันต่ำกว่า สามสิบ นะครับ แล้วก็ ให้ buy ขึ้นไปนะครับ โอเค อี เอ นะครับ ตัวนี้ โอเค แล้วก็การตั้งค่านะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับว่าเราจะใช้ period กี่วันนะครับ ถ้าเป็นค่า default ก็จะประมาณ สิบสี่ วันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะตั้งได้นะครับว่าเป็น ถ้าเราตั้งเป็นเส้น แปดสิบ นะครับ สัญญาณเราก็จะมีน้อยนะครับง่ายๆอาจจะมีการแม่นขึ้นนะครับ แต่สัญญาณเราค่อนข้างที่จะน้อย เราสามารถที่จะปรับตรงนี้ ถ้า แปดสิบ ก็จะปรับตรง oversold นะครับ เป็น ยี่สิบ ครับหลอดเริ่มต้น ตัวคูณเราเริ่มเราใช้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ออเดอร์ในการแก้เราต้องการแก้กี่ไม้นะครับ แล้วก็ ระยะกิจ ห่าง สองร้อย point แล้วก็มีการเปิดไม้ที่ สอง แล้วก็มี เอส แอล นะครับ เราสามารถที่จะตั้งได้ แล้วก็ take profit เราต้องการ ตั้งกี่ point แล้วก็ในส่วนของ โค้ดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ เลือกได้นะครับ ว่าเราต้องการใช้ฟังก์ชันของ ถ้าระยะ ถึง สี่ร้อย นะครับ เรา สามารถที่จะรวบปิดได้เลยนะครับ เราก็เปิดชูตรงนี้ครับ แนะนำให้ให้ใช้งานฟังก์ชันตัวนี้นะครับสำคัญมากนะครับ ซึ่งเป็น Tactics สำคัญเลยตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรา มาดู การทำงานของ อี เอ ตัวนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว template นะครับ ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ เราใช้ตัว time frame เอช หนึ่ง ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ หมายแรกก็คือ มีตรงนี้นะครับ เราตั้งไว้ที่ overbought นะครับมันเจ็ดสิบนะครับ เส้น เจ็ดสิบ เขาก็จะเปิดไม้ sell ให้เรานะครับ แต่ในกรณีที่ผิดทางนะครับ เราตั้งไว้ที่ มาดู result ตรงนี้นะครับ เราตั้งไว้ ห้า ไม้นะครับ เขาก็จะเปิด ไม้ sell ให้เรานะครับ กรณีที่ ไม้แรกผิดทางนะครับ เขาก็จะเปิดไม้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ตรงนี้ ในกรณีที่ราคาวกลงมานะครับ ก็จะมามีการปิดรวบ ให้นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ การทำงานตัวนี้ไม่ซับซ้อนนะครับ แต่ก็จะมี Tactics พิเศษที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ แน่นอนนะครับ สัญญาณไม่มี indicator หรือว่าสัญญาณ signal อันไหนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันเป็น ตลาดมันมันเป็นการ random นะครับ เราก็ใช้ความน่าจะเป็นของ อินดี้เข้ามาช่วย แล้วก็ใช้ tactic ในการปิดรวบ หรือว่า เปิดไม้แก้นะครับ เพื่อเพื่อมา ปิดในจังหวะนั้นให้ได้นะครับ เพราะว่าไม่มีที่ไหน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีแต่ความน่าจะเป็นนะครับ เรา เอามาปรับปรุงนะครับ เพื่อ ใช้งานร่วมกับตัว อินดี้ซึ่งเป็น อินดี้ที่ ค่อนข้างที่จะ มีความแม่นยำนะครับ ระดับหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกตัวไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราผิดทางแล้วเราอาจจะแก้ยังไงนะครับ เราวาง เอ็ม เอ็ม ยังไงนะครับ ตรงนี้สำคัญ โอเค ถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เปิด เปิดไม้ sell นะครับ ตรงนี้ เขาจะเปิดไม้ sell ไม้ sell ตลอดนะครับ แต่ก็มี การปิดรวบได้นะครับ ตรงนี้ เป็น เป็น tactic ที่ ใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เรา พัฒนามาตัวนี้นะครับ เราอย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นตัวตรงนี้ก็คือเป็น หนึ่ง วันนะครับ ออเดอร์ก็จะมีน้อยนะครับ ตัวนี้ก็ สอง วันนะครับ ถ้าเราต้องการให้ สัญญาณเยอะ เราอาจจะเปลี่ยนไปเป็น time frame ห้า นาที สิบห้า นาทีนะครับ ก็ จะมีสัญญาณที่ เยอะกว่านี้ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปรับตั้ง ค่าตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราจะปรับเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ จังหวะตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ เขาก็ มองว่าเฮ้ยราคาต่ำกว่า สามสิบ นะครับ เขาก็เปิดไม้บายให้เรานะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ลูกศรสีสีฟ้าก็จะเป็นไม้บายนะครับ ถ้าเป็นลูกศรสีแดงนะครับ ก็จะเป็นเปิดไม้เซลล์นะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นตัว อี เอ ที่ไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็ใช้ง่าย เพราะว่าบางท่านอาจจะ ใช้ตัว Indy นะครับเข้ามาช่วย แต่ตัวนี้เราทำเป็น ออโต้ให้แล้วนะครับ เป็น ใช้เป็น อี เอ นะครับ เราไม่ต้องมานั่งรอเฮ้ย เมื่อไหร่มันจะ ถึงเส้น เจ็ดสิบ ถึงเส้น สามสิบ นะครับ เราก็สามารถที่จะ วางเงินแล้วก็ คำนวณทุนนะครับ แล้วก็ดูว่าเฮ้ย เรา ในกรณีที่ผิดทางในของคู่นั้นๆที่เราจะเทรดนะครับว่ามันลากไปกี่ไม้นะครับ เราก็ เอาไป backtest นะครับ แล้วก็ เอาไป Optimize อีกทีนึงนะครับ ส่วนตัวนี้รันกับคู่ทองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูจังหวะ ในการเปิดไม้นิดหนึ่งนะครับ ขออนุญาตไปเร็วนะครับตัวนี้ ถ้าอยู่เส้นบนเขาก็จะพยายามเปิดไม้ เซลให้เรานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูจังหวะในการเปิดไม้แก้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูตรงนี้นะครับ ไม้แรกนะครับ เราตั้ง ที พี อยู่ที่ น่าจะ สี่ร้อย นะครับ ตรงนี้เราตั้ง ที พี ไปที่ สี่ร้อย point นะครับ สี่สิบ pip นะครับ แล้วก็ เอส แอล ที่เราตั้งน่าจะ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้อ่ะโอเค ตัวนี้ก็คือเป็นไม้ที่หนึ่งนะครับ เราใช้ตัวคูณที่สองนะครับ เขาก็จะเปิด ไม้ sell อีกไม้หนึ่งเป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ แต่ตัว ตัว ที พี นะครับเขาก็จะขยับนะครับเป็น สาม เท่านะครับเราสังเกตว่าจะเป็น ตัวนี้นะครับก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ที พี ของไม้ที่สองไม้ที่สามไม้ที่สี่ จะไม่เท่ากันกับ ที พี ของไม้ที่หนึ่งนะครับ แต่ เอส แอล นะครับเราสังเกตตัว Tactics ตรงนี้นะครับ เอส แอล จะอยู่จุดเดียวกันนะครับ จะอยู่จุดจุดเดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับถ้า ราคาวกลงมานะครับ เขาก็จะปิดรวบให้ ถ้าเราสังเกตตรงนี้ครับ อี เอ ก็จะปิดรวบให้เรา การทำงานนี่ง่ายนะครับตัวนี้ไม่ซับซ้อนนะครับ ดูผลงานค่อนข้างที่จะ กราฟก็ สี่สิบห้า องศานะครับ เป็นตัว ตัวที่แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับอยากให้เอาลองไป backtest จริงๆนะครับตัวนี้ โอเค ก็การทำงานนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว ขอ skip ไปเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ดอดาวประมาณ ห้าจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า profit ของเรานะครับทุน หมื่น นะครับก็ เก้าพัน โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ อยากให้เอาไปลอง backtest ดูก่อนนะครับตัวนี้ ซึ่ง เป็นตัวที่ น่าสนใจที่สุดนะครับสำหรับ ตอนนี้นะครับต้องต้องแนะนำเลยนะครับเวอร์ชันนี้ ก็ ประมาณนี้นะครับก็เหมือนที่บอกไปนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการใช้ อี เอ นะครับใช้ อี เอ ฟรีก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ ใช้ฟรีก็ต่อ ไอ บี นะครับก็แจ้ง อีเมลแล้วก็เลข เอ็ม ดี สี่ นะครับหรือว่าทักเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะ ซื้อขาดไปใช้เลยนะครับหรือว่าจะเช่ารายเดือนรายปีก็ ถือว่าเป็นการสนับสนุนผู้พัฒนานะครับเพราะว่า ตัว อี เอ ทุกตัวนะครับก็มี ต้นทุนทั้งนั้นนะครับ โอเค ก็ ฝากตัว สำหรับ กลุ่มนะครับกลุ่มที่ใครต้องการที่จะ ได้ความรู้ฟรีๆนะครับในการเริ่มเขียน อี เอ นะครับ ก็จะมีพี่ๆในกลุ่มนะครับ ซึ่ง ก็สามารถที่จะ เข้ามาได้เลยนะครับ แต่ก็ จะมีนิดหน่อยนะครับ ให้ตอบคำถามนะครับ ก็ท่านมาเอาความรู้ฟรีนะครับ ก็ อยากให้ กดตอบคำถามไปนิดนึงนะครับ เพื่อแอดมินเขาจะได้ สกรีนคนนะครับ เพราะว่าบางทีก็ มีหลายรูปแบบนะครับ ฝากตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นกลุ่ม เอ็ม คิว แอล Cafe Thailand นะครับ สอนเขียน อี เอ ฟรีนะครับ ก็ฝากตรงนี้นะครับ ก็จะมี คลิปการสอนนะครับ โอเค แล้วก็ ท่านใดที่ สนใจสอบกองทุนนะครับ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ ใช้กองทุนไหนนะครับ โอเค แล้วก็ อี เอ นะครับ ตอนนี้ของเราก็ มีการ อัปเกรดอีกระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเว็บไซต์ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของทางญี่ปุ่นเขานะครับ ก็ เป็น Gogo Junk นะครับ Gogo Jungle นะครับ ก็คือเป็น เว็บไซต์ซึ่ง มีกลตของประเทศญี่ปุ่นเขากำกับนะครับ แล้วก็ของ เอ็ม คิว แอล Cafe เรานะครับ ก็ มี เอ นะครับ ก็เริ่มทยอยลงเอาไป ขายแล้วนะครับ ก็จะมีผู้ใช้งานอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มตั้งแต่ต้นปีนะครับ จนล่าสุดนะครับ มีการอัปเกรดอัปเกรดวันนี้นะครับ การอัปเกรดไปนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจก็ เข้ามาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นผลงาน ซึ่งเป็นตัวที่ ตัวนี้ที่เราเปิดขายที่มีการ active ขายจริงๆนะครับ ก็จะเป็นตัว Master Advanced Hedge Grid นะครับเวอร์ชันสอง นะครับ ท่านใดที่ สนใจก็กดติดตามไว้นะครับเราก็จะมี ไอ อี เอ หลายตัวนะครับ ที่จะเอามาลง เป็น มาขายในตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่วงโปรโมชั่นนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโปรโมชั่นดีๆในการมีส่วนลดนะครับ เดี๋ยวจะมาแจ้งอีกทีนึงนะครับสำหรับตรงนี้ โอเค น่าจะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ลิงก์ อี เอ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใต้คลิปก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดแล้วก็เอาไป backtest แล้วก็ run demo ได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ